สวัสดีครับ สวัสดี FC สมาคมนักรบด่านเถื่อนเสริมสร้างสังคม นะครับ สวัสดีหลายท่านนะฮะ วันนี้ก็ ผ่านมาประสบพบเจอนะครับ เจ้าที่นะครับ จุดตรวจนะครับ วัดแอลกอฮอล์นะครับ ของบกจรนะครับกอง5นะผ่านมา ประสบพบเจอแล้วก็เราก็นำเสนอนะฮะ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ขออนุญาต ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ขออนุญาต ผู้ที่เกี่ยวข้องนะการตั้งจุดตรวจนะครับ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมนะขออนุญาตเป็นผู้สังเกตการณ์ในภาคประชาชนนะในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ของเจ้าที่นะครับ อันนี้ก็เป็นของกอง5นะครับ ของกอง5นะครับ ลูกน้องพี่นัท นะครับ ผ่านมาประสบพบเจอแล้วก็ นำเสนอนะครับแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่นะให้กับประชาชนเนาะ แล้ว ประชาสัมพันธ์ในตัวนะครับ เมาไม่ขับเนาะ เมาไม่ขับนะครับ เมาไม่ขับนะฮะ สวัสดีหลายท่านนะสวัสดีนะครับ นำเสนอนะฮะ เห็นปะจะมีจุดคัดกรองนะครับ มีจุดเห็นปะบริเวณนี้ที่ผมอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย เพราะจุดคัดกรองนะ เนี่ยบริเวณเนี้ย เอารถที่ว่าสงสัยนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ จะมีคัดกรองบริเวณนู้นจะมีการ test ก่อน จะมี test เบื้องต้นก่อนนะครับ พอ test เบื้องต้นเสร็จปั๊บ เจ้าที่ก็จะเรียกมาถ้ามันขึ้นนะถ้ามันขึ้นนะครับ test แล้วมันขึ้น พอมันขึ้นเสร็จปั๊บนี่ จะเรียกมาบริเวณนี้นะครับ ให้มาจอดอยู่บริเวณนี้ ความปลอดภัยนะบริเวณนี้นะเป็นที่จอดนะครับ เห็นไหม ที่จอดแบบปลอดภัยนะครับ บริเวณนี้เห็นไหมปลอดภัย บริเวณนี้ถ้าอาจจะเรียกเข้ามานะครับเห็นไหม เจ้าที่ตรงนั้นก็น่า จากที่สังเกตมานะครับ เปิดกล้อง body camera นะ เห็นท่านนี้เห็นปะ ขณะที่พูดคุยกับ ประชาชนเนาะนะครับขออนุญาตนะครับ ที่คุยประชาชนท่านก็เปิดกล้องอยู่เห็นไหม ครับเห็นปะเปิดกล้องตลอดนะครับเป็นของบกจรนะครับ เห็นปะ เห็นไฟกระพริบๆนี่ไหมฮะท่านก็เปิด กล้อง body camera อยู่นะขณะที่เรียกประชาชนเข้ามานะครับท่านจะเปิดกล้องนะครับมีการบันทึก อยู่บริเวณนี้นะฮะ เห็นไหมก็จะมีการบันทึกภาพนะครับบริเวณนี้ ไม่ต้องกลัวฮะบกจรนะครับ ของกอง5นะครับ นำเสนอเนาะนำเสนอ วันที่ผ่านมานะครับ ผ่านมานำเสนอนะครับของกอง5นะครับเดี๋ยว จะมีเห็นปะ ล้อเลื่อนนะครับบังคับ ล้อเลื่อนบังคับ นะครับรถที่สงสัยนะที่อาจจะ test ไม่ผ่าน พอ test ไม่ผ่านเสร็จปั๊บก็จะเรียกมาอยู่บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ ก่อนที่จะถึงจุดตรวจนะครับก่อนถึงจุดตรวจก็จะมี ป้ายบ่งบอกนะ150 เมตรก่อนที่จะเข้าด่านนะครับ เพื่อ ให้รถ สังเกตเห็นนะครับว่าด้านหน้านี้มีจุดตรวจนะครับ จะมีป้าย นะครับจะมีป้ายบ่งบอกว่าบริเวณนี้เป็น ด่านอะไรอะไรยังไงนะครับเพราะตรงนี้เป็นน่าจะเป็นเป่าเมามากกว่านะครับ คิดว่านะและคาดว่านะครับที่เห็นอยู่นะ สังเกตการนะสังเกตการครับ คนละเทสเห็นไหมพี่คนนั้นจะเรียกเข้ามา ไกลๆนะเราเห็นอยู่นะ เห็นไหม จะเป็นการ test พี่คนนั้นจะ test เสร็จเขาก็จะมานี่นะครับ นะ ของบกจรนะของกอง5นะครับผ่านมานะครับพอดีผมผ่านมา พบเห็นเนาะพบเจอนะครับก็นำเสนอนะครับ เพื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะสตชได้เข้ามาดูนะครับหรือเจ้าที่หลายท่านนะฮะ เอาไปปฏิบัติตามแบบของบกจรก็ได้นะครับสภนะครับสภสนนะครับตัวอย่างนะในการตั้งเห็นไหม ของบกจรเขาจะตั้งดีมากนะครับจะมีกรวยวาง เห็นไหม จะมีกรวยวางนะของบกจร เด่นชัดนะครับเด่นชัดแล้วจะมีดักแล้วมีการ รถจะไม่ติดมากนะครับรถไม่ติดมาก ด้านนี้นะครับล้อเลื่อนเนี่ยนะครับบังคับนะครับเนี่ยที่ผมเห็นไหมนะบังคับรถที่สงสัยและที่เป่าไม่ผ่านอะไรเขาจะเรียกมาบริเวณนี้นะแล้วจะมีพี่ผู้หมวด จะคอยนะครับนี่จะคอย อีกทีนึงเนาะตรวจสอบอีกทีนึงแล้วการที่ท่านเข้าไปคุยกับประชาชนที่เข้ามาบริเวณนี้ตัวท่านเองก็มีกล้อง body camera เช่นกันนะครับเปิดอยู่ ผ่านมานะนำเสนอนะครับ นำเสนอในภาคประชาชนนะจะสังเกตการณ์นะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะ ไม่มีนะ ในกรณีที่ว่า ผิดเป้าหมายแล้วไปซ้อมนี่ไม่มีนะของห้าม <laughs> ไม่มีนะฮะ วันนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะ เนี่ย ผู้บังคับบัญชาน่าจะสั่งลูกน้องได้ดีครับ ลูกน้องเลยปฏิบัติดีนะฮะ ไม่ได้ยกยอนะจากภาพที่ผมเห็นมานะของบกจรเนี่ยที่เราลงด่านกันมาจะเป็นป้อมมนหรือพี่แจ็คลงหรือใครลง ทั้งหลายคนลงนะของบกจรนะครับ สวัสดีหลายท่านนะวันนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์มาเห็นแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ เราสังเกตการณ์นะในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเราสังเกตการณ์ เมาไม่ขับเนาะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเมาไม่ขับนะฮะ ถ้าเมา ถ้าท่านดื่มมาอย่างที่ผมบอกนะเคยบอกหลายๆคนก็เคยบอกเคยนำเสนอนะครับถ้าท่านใดที่ดื่มมานะครับที่ดื่มมาก็ เรียก Grab ก็ได้นะครับเรียก Grab เรียกแท็กซี่เรียก ใช้บริการ เสริมได้นะครับ อย่างน้อยตัวท่านเองไม่ได้ขับเองนะครับ ถ้าท่านขับเองก็อาจจะไปเกิดอุบัติเหตุนะครับข้างทางนะเฉี่ยวชนนะครับคนทั่วไปนะครับมันก็อันตรายนะครับอันตราย อ๋อคงไม่กระจายพี่ถ้าด่านที่เขาถูกต้องนะ ยังไงไม่ กระจายครับเพราะว่าเขา ขอมาแบบถูกต้องเนาะ จะที่จะกระจายนะนอกจากว่าด่านนี้มันไม่ถูกต้องนะครับแอบนายต้มนายเงี้ย อันนั้นน่ะตั้งแป๊บเดียวเขากลัวนายรู้นะครับ เก็บเลยอย่างนั้นน่ะพอเจอ นักรบด่านเถื่อนเข้าไป ไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะกระเจิงเลยไปเลยนะครับแต่ด่านที่มันถูกต้องเนี่ยยังไงก็เขาไม่ได้อะไรหรอกนะครับ เขาบอกให้เรานำเสนอได้เลยนะครับไม่มีบอกว่าเฮ้ยอย่าห้ามถ่ายนะเฮ้ยมึงมาถ่ายทำไมมึงก่อกวนก็ไม่มีนะของบกจรไม่เคยมี ไม่มีนะ ไม่เคยมีไม่เคยเห็นด้วย นำเสนอนะฮะ ที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมานะ ผ่านมาประสบพบเจอแล้วก็ นำเสนอนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้ววันนี้วันที่ไหนนะ วันนี้ ลืมวันที่ไปซะละ ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ลืมไปเลย นำเสนอแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจให้เจ้าที่นะเพราะว่าเจ้าที่เขาครับเป่าเมานะครับ จะมีเครื่องปั่นไฟ ล้อมเลยนะเห็นป่ะ จะมีเครื่องปั่นไฟ จะมีกล้องเห็นป่ะจะมีกล้องล้อมเห็นป่ะ กล้อง CCTV นะครับ ชื่อ ผู้คุมด่านนะเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์ ครบเลย นะครับ แต่เวลา ตั้งทีไรนะ เวลาตั้งจุดตรวจทีไรเราผมก็สงสัยนะไอ้รถจอดบริเวณ จุดตรวจทีไรปั๊บแผ่นป้ายภาษีไม่ค่อยจะติดกันไม่รู้เป็นอะไร รถใครก็ไม่รู้ไม่ทราบบางครั้งนะก็ไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็น บางครั้งนะ เช่นเนี่ย อันเนี้ย เขาเรียกว่าติดให้เด่นชัดนะครับอย่างเงี้ยเห็นปะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าติดให้เด่นชัดติดให้เห็นเนี่ยเห็นปะ ติดให้เห็น นะติดให้เห็น แต่อันนี้ นะ ไม่เห็น เนี่ย มีใครเห็นไหม ไม่เห็น ไม่รู้ติดตรงไหน อ๋อหลุด ปี69อันนี้หลุดนี่ป่ะแก้ไขนะ เจ้าของ รถแก้ไขด้วยเจ้าของรถ แก้ไขด้วย ใครรู้ว่า เป็นเจ้าของรถนะติดให้เรียบร้อยนะ ติดแล้วนะครับติดแล้วติดให้เด่นชัดนะ ยังไงก็ นะ นำเสนอนะครับนำเสนอ ติดก็ติดลักษณะแบบนี้นะครับแต่อย่างนี้ครั้งนี้ ติดนะครับมีให้เห็น เนาะมีให้เห็น ใช่ครับ นำเสนอนะนำเสนอ อ่านมาเห็นปะขณะผมไลฟ์เนี่ย ของบกจรท่านไม่มีปัญหาเลยนะครับของบกจรนะแทบไม่มีปัญหาเลย เพราะลูกพี่นะครับลูกพี่สอนมาดี นะครับ ลูกพี่บอกมาดี นะเห็นปะ เห็นไหม เจ้าที่ดีๆเนี่ยเขาไม่ได้มาอะไรกับเราหรอก นะครับ คุณจะถ่าย คุณจะนำเสนออะไร เขาบอกให้เต็มที่เลย สบายเลยนะครับไม่มีแบบว่าเอ้ยมาขัดขวางทำไมมาขัดมานี่ทำไมอะไรทำไมนะ อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว ไม่มีนะครับผมนำเสนอนะที่เห็นนะเพราะว่า ของบกจรเนี่ยลูกพี่เขาสั่งมาดีนะครับลูกพี่เขาสั่งมาดีนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ในการวางกลวยในการวางของ <coughs> ในการตั้งจุดตรวจในกล้อง นะ ทั้งหมด อันนี้ ตำรวจดีๆเราก็ชื่นชมเนาะ นะครับ เราไม่จะไม่ชื่นชมเฉพาะตำรวจที่มันไม่ดีนะ พี่สนั่นเหรอ ใช่พี่สนั่นใช่ป่ะ ใช่ ได้อ่านคอมเมนต์นะ เลยไปแล้ว ถูกต้องฮะ ถูกต้อง ผมก็ไม่มีอะไรนำเสนอหรอกเพราะทำถูกอยู่แล้วนะเราก็นำเสนอที่สิ่งที่เราเห็นนะ ผมนำเสนอสิ่งที่ผมเห็นนะ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้น มีชายชุดดำนะครับมีชายชุดดำ ไม่รู้เป็นใคร นะอยู่บริเวณป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยไม่รู้ใคร แต่ว่าผมเดินมาเนี่ยผมเดินมาเสร็จปั๊บเขาก็เดินหนี พอเดินหนีปั๊บก็หายไปเลยนะครับนู่นทางเซเว่นนู่นนะครับ ไม่กล้าคุยนะครับไม่กล้าคุยผมว่าจะสอบถามกันว่า เป็นใครนะครับมายุ่งอะไรบริเวณในด่าน มาทำไมเป็นเจ้าที่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องบริเวณนี้นะครับ ก็ไม่สมควรนะเพราะว่า มันมีอะไรที่มันแอบแฝงหรือเปล่าอะไรเงี้ยประชาชนก็สงสัย นะครับ ใช่อ๋อ ก็มีนำเสนอ แค่นี้แหละของบกจรนะครับไม่มีอะไรมาก ผมไม่ได้เจอแบบพี่บอยนะผมไม่เจอแบบพี่บอยนะ เห็นปะ ก็มีจุดคัดกรองก็มีอะไรแบบครบเสร็จเป็นเตล็ดนะเห็นปะ ดีมาก พี่นัทลูกน้องพี่นัท ลูกน้องพี่นัทสอนมาดี ครับคิดว่านะคาดว่านะ <laughs> ไม่มีหรอกเขตนี้ไม่มีนะเขตนี้ไม่ค่อยมีหรอกของบกจรไม่มีอาสาหรอก เห็นไหม ไม่มีอาสา มันไม่ค่อยมี มันไม่มีอะไรนะของบกจรนะครับผมก็อาจจะ นำเสนอแค่นี้นะครับนำเสนอแค่นี้เพราะว่า เขาทำถูกต้องนะเราก็ไม่อยากไป รบกวนเขานะครับแค่นำเสนอเฉยสิ่งที่เราเห็นเนาะ เห็นไหมการที่เรามา ไลฟ์สดเนาะหรือมาสังเกตการในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยส่วนใหญ่ของบกจรเห็นไหมไม่ค่อยมี ไม่มีแบบว่าจะมาปะทะคารมกับประชาชนนะไม่มีนะครับไม่เคยมีแต่ก็ไรแล้วนะครับของบกจรนะไม่เคยมีปัญหาเลย มีแต่ว่า นำเสนอได้เลยนะครับของบกจรนะ นำเสนอได้เลยดูเลยอันไหนมัน ที่มันไม่ดีนะครับแต่ที่ผมทราบที่คุยกันมานะอันไหนที่มันไม่ดีแต่เขาก็จะบอกว่าจะนำไปแก้ไข ให้มันดีขึ้นนะครับ ที่คุยมานะจากประสบการณ์ที่คุยมาแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ท่านใดที่นั่นก็ลองคุยดูได้นะ บกจรนะคุยได้นะครับแต่จะไปคุยแบบว่าให้ช่วยผมหน่อยนะอะไรนะอย่าไปทำนะ ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอานะครับถ้าเรารู้ว่าเราผู้ชายพอเรารู้เราผิดเนี่ย เราก็น้อมรับนะครับเราดื่มมาเราก็ต้องน้อมรับนะครับ น้อมรับอย่าไป ให้กับเจ้าที่ นะมันไม่ดีพูดตรงนะมันไม่ดีมันทำให้ ยังไงอ่ะ เจ้าที่เกิดการทุจริตก็ได้นะครับอย่าไปทำอย่างนั้น ถ้าเราดื่มถ้าเรารู้ว่าตัวเองว่าดื่มนะครับ รู้ตัวเองว่าดื่มท่านสามารถที่ใช้อย่างที่ผมบอกมาเรื่อยมาเนี่ยท่านสามารถใช้บริการแอปหรือเรียกให้เพื่อนขับให้อะไรให้ไม่อยากเสียปัจจัยก็ให้เพื่อนขับให้ได้ไม่จำเป็นที่ตัวเองมาขับเองไม่ต้องฝืนเองถ้ารู้ว่าตัวเองดื่มมานะครับไปสังสรรค์กับเพื่อนมานะครับก็ให้เพื่อนนะครับเพื่อนที่มันไม่ดื่ม ขับให้อย่าขับเองนะครับเราไม่รู้หรอกท่านอาจจะสนุกสนาน นะครับอันนี้พูดจริงๆนะท่านอาจจะสนุกสนานณตอนนั้นนะครับอยู่กับเพื่อนสนุกสนานกินเฮฮาล่าเริงนะครับ พอเลิกลานะครับพอเลิก จากการดื่มมาต้องกลับบ้านต้องไปหาลูกหาเมียนะครับไปหาลูกหาเมียแต่คุณดื่ม มีคนขับรถให้คุณต้องเอารถกลับขับเองนะครับหนึ่งละถ้าคุณดื่มมาเนี่ยยังไง อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะไปชนใครหรืออาจไปเฉี่ยวชนใคร มันสามารถเกิดได้นะอันนี้พูดจริงนะเอาหลักความเป็นจริงนะครับ อาจไปเฉี่ยวชนใครก็ได้อะไรก็ได้นะครับท่านก็อาจจะถึงไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับท่านไม่รู้หรอกว่าบริเวณเนี้ยมันมีด่าน ท่านไม่รู้นะครับว่าท่านบริเวณนี้มีด่านวันนึงได้ผ่านมาเนี่ยทุกวันไม่เคยมีด่านอยู่ดีมีด่านขึ้นมาเนี่ย ทำไงอ่ะนะครับเดือดร้อน เมีย เดือดร้อนญาติพี่น้องเดือดร้อน หาปัจจัยหาอะไร เสียเวลา นะครับต้องขึ้นศาลนะครับ ทางแก้ง่ายๆนะครับถ้าดื่ม หาเพื่อนขับ เพื่อนที่ไม่ดื่มขับให้ ใช้บริการ เสริมอะไรก็ได้นะครับอันนี้เราพูดนะเราคุยแบบลูกผู้ชายนะคุยกันเลยนะครับ ดื่มมาอะไรมาก็ให้ วันนี้ผมไม่ได้คอมเมนต์นะ ให้คนเขาขับให้ เพื่อนที่ไม่ดื่มขับให้แม่ก็โทรญาติที่ว่าไม่ดื่มมาขับให้ เธอไม่มีคนขับ ไม่มีคนขับให้เราไม่ได้เราเพื่อนขอนอนบ้านเพื่อนแล้วกัน นะขอนอนบ้านเพื่อนที่มันสะดวกสบายนอนไม่ก็ หานอนที่ใกล้ๆนะครับไม่ก็จอดรถนอนในรถเลยนะครับให้มันส่างเมา ให้บอกไม่เมาไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ในร่างกายแล้วค่อยเดินทางต่อ นะครับอันนี้แนะนำนะอันนี้ผมแนะนำนะครับเพราะแล้วแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับเพราะว่า การที่จะโดนเนี่ย ถ้ามันไม่โดนกับตัวมันไม่รู้นะครับถ้าโดนกับตัวแล้วถึงจะรู้นะครับ จริงๆนะอันนี้ผมพูดจริงๆ ผมก็สนับสนุนไงพวกผมก็สนับสนุนไงสนับสนุนด่านเบาเมาไง นะครับผมสนับสนุน นะ ผมว่าจะมีน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับขอบคุณพี่ๆหลายๆคนนะ ที่เข้ามา รับชมนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็เราสามารถวิเคราะห์ได้นะครับเราสามารถที่คอมเมนต์มาได้เราสามารถจะ เห็นต่างได้นะครับเห็นต่างได้แต่บางครั้งก็ อย่าไปด่าเจ้าที่นะเจ้า ที่ทำถูกก็อย่าไปด่าเขาเลยนะครับเขามีหน้าที่ผู้บังคับบัญชาเขาสั่งมาแล้วถึงมาปฏิบัติหน้าที่ถ้าผู้บังคับบัญชาไม่สั่งมาเขาก็มาไม่มาปฏิบัติหน้าที่หรอกนะครับไอ้ส่วนที่มัน มีลอกมีนายมีอะไรเงี้ยสาปแช่งมันนะครับสาปแช่งมันให้มันได้ดีนะครับสาปแช่งที่ว่าหาผลประโยชน์กับการตั้งด่านแช่งมันเลยนะครับแช่งมันนะครับแช่งมันในใจเลย สาปก็แช่งด้วยพริกเกลือสาปมันเลยนะครับใช่พวกนี้นะ เราจะไม่ชอบที่ พวกกลุ่มที่ไม่ดีนะ กลุ่มไม่ดีที่ว่าหาผลประโยชน์การตั้งกับการตั้งเงี้ยท่านแช่งไว้เลย น้องเบนอ่าน มันในเนี่ยมันถ้ามันแนวนอนอ่ะมันนี่มันอ่านไม่ได้นะมันอ่านไม่ได้ นะ ถึงบอกไงพวกผมว่า ไม่ได้สนับสนุนคนที่ไม่ดีนะไม่ได้ว่าสนับสนุนนะ ผมสนับสนุนคนที่ถูกต้องนะความถูกต้องมากกว่านะครับไม่ได้ว่าไอ้นี่นะ สวัสดีท่านนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมว่าก็จะ เดินทางต่อนะครับรถคันนี้ ปกติครับผมมาผมจะเจอรถที่ว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะแต่ ติดครบหมดเลยนะครับฝั่งนี้ก็ติดครบนี่ก็ติดครบอันนี้แค่หลุดหน่อยนึงไปติดฝั่งนู้นไอ้เด่นชัดนะนี่ก็โอเคอยู่ <coughs> ก็มีแค่นี้ครับ เพราะมันไม่มีอะไร ตื่นเต้นนะมันไม่มีอะไรนะของบจรนะผ่านมาก็นำเสนอ เห็นพอดีนะครับเห็นพอดีแล้วก็เราก็นำเสนอ นะครับถ้าผม พูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่านำเสนอสิ่งที่ผมเห็นบางคนก็ เกลียดตำรวจนะครับบางคนก็ชอบตำรวจนะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่าผมก็ไม่สามารถห้ามได้นะครับมันมีถูกและผิดอยู่ในตัวนะครับ ประมาณนั้นแหละ ไอ้เรื่องเรียกแยกไอ้วงเวียน บางเขน อันนั้นอะ เรียกแยก บริเวณวงเวียน เรียกวงเวียนบางเขนบริเวณนู้นนะวงนั้น นะ วงเวียนบางเขน โอเคเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆหลายๆคนนะ น้องๆหลายคนแล้วกันที่เข้ามาติดตามนะครับก็ ขออนุญาตยุติในการไลฟ์แล้วกันนะฮะนำเสนอแค่นี้แล้วกันผมว่าจะเดินทางต่อนะครับขอบคุณนะครับ